ไม่นะ
ไม่นะ
โอ้
ไม่นะ
ย
ไม่นะ
อย่า อย่านะ สามวิแล้ว
ได้เป็น
โอ้ย
ถึงว่าทำไมไม่มีหกเลย
มันอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่นะ
โอ้โห
โอ้ my god
top form ไม่ไหว อะไรเนี่ย อะไรมันคืออะไร
ไปเลย
คือเล่นกันสองคน
โอ้
คืออะไร
มันมีแดงคืออะไร
ส่วนผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะก็คือ Oh my god Oh my god
สามใบนะ คืออะไร สิ่งนี้คืออะไรคะทุกคน เป็นไปได้ยังไงคะ สวัสดีค่ะ พวกเรา A Piece of Pizza นะคะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม ไพ่สลาฟในดินแดน มหัศจรรย์กันค่ะ โดยวันนี้สมาชิกของพวกเราจะมีเหมียวฝ้ายนะคะ เหมียวฝ้ายทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้านะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีเหมียวพิงกี้นะคะ พิงกี้สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีเหมียวแก้วนะคะ เหมียวแก้วสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะ เหมียวปัง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมกันเลยนะคะ เข้าไปที่ห้องที่เหมียวพิงกี้สร้างไว้นะคะ
ค่ะ ห้องเดิมนะเลยนะ
แต่พิงกี้สร้างไกลเกินอะ
เลขสวยด้วยนะคะ88
เริ่มเกมกันเลยค่ะทุกคน
ค่ะโดยเกมนี้นะคะชื่อว่าเกม
กี้อันน้อยนิดของฉัน
เป็นเกมไพ่สลาฟค่ะ เกมไพ่สลาฟนะคะ เราจะได้ไพ่ กันทั้งหมดคนละ3ใบค่ะ และวิธีการเล่นนะคะ เราจะต้องรีบลงไพ่ให้ หมดมือให้เร็วที่สุดค่ะ โดยไพ่ที่ต่ำที่สุดคือไพ่เลข3เรียงจนไปถึง10ค่ะ แล้วก็จะตามด้วยแจ็ค ควีน คิง เอท และ2จะเป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
อืม อันนี้คือกติกาการเล่นนะคะทุกคน
ค่ะ
แค่ฉันเลือกไพ่ก่อน
แล้วคนที่ชนะคนแรกนี่จะเป็นตำแหน่งอะไรนะคะ
ซึ่งถามว่าเรา
อุ๊ยตายละ
แล้วก็มีสามใบนะ
I'm so sorry จริงๆนะ
ไม่ก็ ค่ะ
กัดดาวรุ่งเร็ว
ไม่มีไพ่สกัดดาวรุ่ง
ใจจริง
ไพ่ต่ำสุดก็คือแบบ
ค่ะสำหรับคนที่ชนะคนแรกนะคะ ก็จะได้เป็นคิงนะคะ
ค่ะแล้วก็จะตาม คนที่สองก็จะเป็นควีนคนที่สามจะเป็นชาวบ้านและคนที่สี่จะเป็นสลาฟค่ะ โดยเกมแต่ละตานะคะเราจะเล่นกันทั้งหมด2รอบ
อายเหมียวแก้วได้เป็นคิงแน่เลย
ได้ได้น่าสนใจมากอ่ะ
ขอตำตำ
นี่ค่ะ
ตำตำขอบคุณค่ะ ตำต่ำได้ไหมคะ
คือถ้าว่า เดี๋ยวแก้วจะเป็น จริงหรือเปล่าตานี้
ตองสองตองสองต้องมาแล้วแหละเอา <laughs> กำลังรอดูตองสอง
ขอตำตำ ตำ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 
อ่ะตามตามตาม
ขอร้อง ข้ามเลยค่ะข้ามได้ข้ามเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามแล้วค่ะ ไม่กอด ไม่นะ
ขอร้องล่ะ ไม่นะ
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 ไม่นะ อย่า อย่านะ
อย่า
3 วิแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ขอโทษจริงๆนะคะทุกคนที่ดิฉันทำ <laughs> โอ๊ยกูลงไม่ได้เลย ไม่น่าเล่นเลย
ได้เป็นควีนแล้วจ้า
โอ๊ย ขอบคุณ
โอ้ย โอ้ ไม่นะ
ขอบคุณมากป่ะ
และในการเริ่มรอบที่สองนะคะ
อื ม
เราจะสามารถแลกไพ่ ที่เราไม่ชอบอะค่ะแล้วก็เราก็เอาให้คนที่เป็นสลาฟนะคะหรือว่าชาวบ้านค่ะ โดยสลาฟนะคะจะได้
ใช่ค่ะแล้วก็เอาให้เขาไปอะค่ะ
ส่วนชาวบ้านจะได้ไพ่กับควีนหนึ่งใบค่ะ ไม่นะ ป้าอย่าบอกที่ตองสองอ่ะ ไป
บ้านะ
ไฟ
เราไม่มีหรอก
ไป
พิงกี้พูดอะไรแบบนั้นเราจะไปมีแบบนั้นได้ยังไงมันก็โกงเกินไป
ไฟ
เนาะ
เราก็มี3ใบนะ
เฮือ
ใช่เดี๋ยวเราผ่านเห็นหรือเปล่าเราผ่าน
เอาเธอเก็บไว้ลงที่หลังก็ได้นี่
เธอไปกังวลสลาฟเถอะสลาฟจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ทำไม่จริง
เราเป็นสลาฟ ดูสิเราลงแค่สามนี่
ตามปังตาม มาปัง
โอ้โห
ขอ
คืออะไรอย่างงง
ขอ ขอ ขอ
เหมือนลง
ปังมาก
ขอ
ว้าวว้าว
โอ้โห
ไม่ก็
แรงมากไม่นะ ถึงว่าทำไมไม่มีหกเลย
มันอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่นะ
โอ้โห
โอ้ my god ก็มาดิครับ
top form ไม่ไหว อะไรเนี่ยอะไรมันคืออะไร
ไปเลย
คือเล่นกันสองคน
โบนัส
โอ้
ได้เป็นคิง
โอ้
ว้าวว้าว
โห โดนห้าตัดตบหน้า ดังเพี้ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
นี่แน่
โอ้ my god
แล้ว
เราก็มี3ใบว้าวว้าวเราก็มี3ใบโบนัส
ครับ
เอาแล้ว
แอบกินไม่รู้สึก
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ย
ได้เป็นควีนแล้วจ้า
เอา
คนเถอะตานี้
ป้าไม่ลงแล้วเหรอ
นี่
ไม่มีแล้ว
ศึกตัดสินสลาฟนะคะทุกคนตอนนี้ สำหรับตอนนี้นะคะเหมียวฝ้ายก็ได้ตำแหน่งสลาฟผู้น่ารักไปครอบครองนะคะ
โอ๊ยแล้วคุกกี้
ส่วนตำแหน่งคิงก็ตกเป็นของคุณพิงกี้นะคะทุกคน กดเล่นต่อ
โอ้ my god ก็ผิด
แป๊บนึง
อ้า
ทหารราณีแดง คืออะไร
มีแดงคืออะไร
ส่วนผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือบอทค่ะ มาแทนเหมียวแก้ว เหมียวแก้วได้เจอ
เพราะว่าอะไรคะ
เหมียวแก้วได้คุกกี้หมดไปแล้วค่ะเนื่องจากเป็นสลาฟเมื่อกี้
เขาก็มีสามใบนะ
ทหารรานีแดง
โบนัส
ทหารนี่มันร้ายกาจนะ
มาถึงก็ต้อง
ร้ายกาจนะ
ตองเลย เล่นต่ำๆอย่างนี้บ้าง
ร้ายกาจ
เดี๋ยวดูมันนะ
ต่ำๆได้แป๊บเดียวจริงๆ อยากจะร้องไห้ อย่าบอกนะว่านี่คือทหารของราชินี
ไม่นะ
ใช่
โอ้โห
โอ้
มันสู้ต่อไปค่ะ โอ้
โอ้โหใครจะไปสู้คะคุณพี่
อันตรายนะคะหัวหน้า
เขาชอบเป็นคู่เนาะ
สกัดดาวรุ่งมันทีค่ะ
สกัดดาวลูกมันเลยค่ะ
โอ้โห อย่านะ เย
ใบ้ หนึ่งใบ
เฮ้ยถ้าหนึ่งใบทหารรานีแดงมันก็ลงได้นะสิ
ใช่ คู่แล้ว
ลงมาเธอะลงต่ำๆเลยเธอ อย่า
ไม่นะ
อย่านะ
แล้วไป
ต่ำที่สุดจริงๆแล้วค่ะ โอ้ my god โอ้ my god
เขาก็มีสามใบนะ
คืออะไร สิ่งนี้คืออะไรคะทุกคน เป็นไปได้ยังไงคะ
มันเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่นะ ไม่นะ
ได้เป็นคิง
ไม่นะ
ขอบคุณค่ะเหมียวไฟ
อยากให้มันชนะได้ค่ะ
โอ้โห
เราอยากให้ทหารราณีแดงชนะเราได้
เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
แกฉันแพ้มันเหรอ
ไม่นะ เฮ้ย
ไม่
ชนะบอด ชนะบอด
ดีใจ ไม่อยากแพ้บท
โอ้โห มะปาง มะปางมีตองสองใช่ไหม
ไม่มี
ตัวสองแน่แน่ มีสองสี่ตัวใช่ไหม
กดไม่ทันอ่ะ
ไม่นะ แพ้แน่เลย ไพ่ที่มันให้เขามามันไม่ดีเลยอะ
มานะ
คิงที่ไม่แท้คิงปอมปอม ข้ามไปค่ะ ฝ้ายไม่ข้ามเหรอคะ
เฮ้ยเขาชอบเล่นคู่
หนูมีต่ำกว่าพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายรู้ตัวไหมอะ พี่ฝ้ายได้ทำร้ายชีวิตไปแล้วอะ
ไปเลย
โอ้
เยี่ยมไปเลย
อะไรวะนะ ใครจะไปสู้กับหุ่นเขาอะ
สลาฟ สลาฟเขาจะโคตรดีนะพี่
ช่วยด้วย
Triple card
โอ้โห
เขาจะมีสามใบนะ
กดข้ามไปเถอะค่ะ กดข้ามไปเถอะค่ะ กดข้ามได้ไหมคะ อ้าว
ป้าป้าทำอะไร ป้า
เรียกทำไมอะทุกคน
ว้าวว้าว
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อีกแล้วนะ
โอ้ยขี้เกียจคิดแล้วลงไป
ขอเลย
การต่อสู้ระหว่างชาวบ้านและ
ลานี้
โอ้
ลานี้แดง
ตอนนี้สวัสดีเด้
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ โห โอ้โหไม่เคยแผ่วเลยคนคนเนี้ย
เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
โอ้โห คืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่เป็นสลับ
อย่างน้อยก็ชนะบทแล้ววะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการ
ปิดคลิปย่างเรายังไม่ปิดคลิปเลย
รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ